อย่างหนึ่งที่ตอกย้ำว่าดีลมันก็น่าจะจบ ก็คือ ขยับต่อไปนะก็คือ
ค่ะ
อาจารย์วันนอร์ไปบอกกับ แกนนำของวุฒิสภา
ค่ะ
ไปบอกกับแกนนำของวุฒิสภาว่า
พร้อมจะโหวตนายก
ขอขยับวันโหวตนายกได้ไหม ขอโหวตวันที่18สิงหาได้ไหม
ค่ะ แล้วไง
ท้าความกันนิดหนึ่ง ก่อนหน้านี้ที่ดิวมันอุตลุดดิวมันชลมุน
ต้องเล่าตรงนี้
ไม่รู้จะจบอย่างไร
ใช่ค่ะ
จังหวะนั้นอาจารย์วันนอร์ในฐานะประธานสภาและประธานรัฐสภาโดยตำแหน่ง
ค่ะ
บินไปประชุมสมัชชาใหญ่รัฐสภาอาเซียนที่อินโดนีเซีย
ใช่ค่ะ ไม่อยู่
อาจารย์สุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิ ตามไปร่วมการประชุมด้วยที่อินโดนีเซีย
ค่ะ
ระหว่างอยู่ด้วยกันที่อินโดนีเซียอาจารย์วันนอร์ก็บอกกับอาจารย์สุภชัย รองประธานวุฒิคนที่หนึ่ง บอกกับอาจารย์สุภชัยว่า วันโหวตนายก ขอเป็น 22 สิงหาก็แล้วกัน ขอเป็น 22 สิงหาก็แล้วกันปรากฏว่า
22 สิงหา
เมื่อวานหรือเมื่อวานซืนน่าจะเมื่อวานซืน ตอน ค่ำๆกระมังเย็นๆค่ำๆ
ค่ะ
เย็นๆค่ำๆของวันซืนวันที่ 15 สวสมชายแสวงการ ก็ playmaker อีกหนึ่งคนของวุฒิสภา คุณสวสมชายได้บอกกับผู้สื่อข่าวเมื่อวานนะ
ค่ะ
หลายคนไม่ได้สังเกต
ค่ะมาเล่าเมื่อวานว่า
สวสมชายบอกว่า อยู่ๆเย็นๆค่ำๆของวันที่ 15 วันซืน
15 สิงหาที่ผ่านมา ใช่ค่ะ
อาจารย์วันนอร์ก็มาบอกใหม่ขอขยับได้ไหม จากเดิม 22 ที่บอกเอาไว้กำหนดเอาไว้ขยับให้เร็วขึ้นเป็น
18
18 สิงหาได้ไหมสวสมชายบอกว่าไม่ได้เซโนขยับไม่ได้ไม่ขยับให้ เพราะหลังจากที่ได้รับแจ้งจะโหวต 22 วิปวุฒิก็ได้กระจายข่าวให้สมาชิกวุฒิสภาได้รับทราบกันทั้งหมดแล้ว
ทราบแล้วว่าจะโหวต 22ไงทุกคนก็เคลียร์คิวตัวเองไปแล้ว
ทุกคนจัดตารางชีวิตจัดตารางงานเพื่อรองรับการโหวตนายกในวันนั้นเรียบร้อยแล้ว
เต็มแน่น ใช่
อยู่ๆจะมาขยับไม่ได้
ไม่ได้เพราะหลายคนติดภารกิจถ้ามาเปลี่ยนวันเนี่ยหลายคนอาจจะมาไม่ได้ใช่ค่ะนี่คือเหตุผลค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ แต่ประเด็นที่น่าสนใจตรงนี้ อยู่ๆ เมื่อวันซืนตอนเย็นๆค่ำๆอาจารย์วันนอร์ มาขอขยับวันโหวตนายกให้เร็วขึ้นจาก 22 เป็น 18 สิงหาทำไม
ทำไมอ่ะ
มันน่าจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า มันน่าจะเป็นรูปธรรมที่ยืนยันว่า ดีลโหวต นายกมันน่าจะจบ
ก็เลยสามารถกำหนดวันได้เร็วขึ้นได้
ดีลตั้งรัฐบาลมันก็น่าจะจบไอ้สองดีลเนี่ยมันต้องไปคู่กันนะถ้าจะจบ
จำเป็นมาก
ก็ต้องจบพร้อมกันถ้าไม่จบมันก็ไม่จบพร้อมๆกัน
ใช่
คุณจะจบดีล
ถ้าคุยไม่จบอะ
โหวตนายกได้คุณต้องจบดีลตั้ง
ดิวครม.
รัฐบาลก่อน
ใช่แบ่งกระทรวงอะพูดง่ายๆต้องชัดเจน
ถูก การที่มาขอขยับเป็นวันที่18มันน่าจะ
แปลว่า คุยจบแล้ว
ดีลจบแล้ว
เมื่อวาน ดิวจบแล้วเพิ่งจบ
เพิ่งจบ
พอกระเพื่อมมา 2-3 วันก่อนหน้ากระเพื่อมหน้าดูเลยคลื่นเนี่ยโหแรงมาก
โอเค อ่ะโอเคเมื่อสวเซโน
ค่ะ
ดังนั้นจึงเกิดไฟบังคับ
ก็ต้องเป็น22